สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีนะครับ พบกับเรานะผมทางช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับผมวันนี้ ก็เป็นอีก วันนะครับผมที่มาให้แม่ๆได้รับชมนะครับผมอัปเดตบ้านของน้องอันดานะครับผมอัปเดตบ้านนะครับ วันนี้แล้วก็ช่าง สันไทยนะครับผมมาวัด ดูว่าใช้กี่แผ่นนะครับ แล้วราคาเท่าไหร่นะครับผม นี่ช่างก็กำลังขึ้นไปวัดนะครับผม ก็มาจากร้านแสงไทยหลังคาเหล็กนะครับผม นี่นะครับรถที่ ร้านแสงไทยหลังคาเหล็กเขามาวัดนะครับวันนี้ เราก็จะมาถามช่างนะผมว่าต้องใช้กี่แผ่น นะครับความหนาเท่าไหร่นะครับจะเอาความหนาเท่าไหร่ นะครับราคาเท่าไหร่ นะครับ นี่นะครับ เรามาอัปเดต ให้แม่ๆได้รับชมนะครับผม ช่างเขาก็มาวัดเลย ตัวโค้งมันถ้ามันปิดเลยมันยาวถึง60 เซนไหมถึงไหม
60เลยครับ จากตัวนี้ มาถึงนี่60
เนาะ 60 เซน นะครับ
ถ้าไม่ใส่เปรับนี่ ลมแน่นอนครับ
ลมเปิดก่อนเลยตัวโค้งก็เปิดก่อนเลย
เปิดครับ
นี่นะครับ นี่ก็โครงสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสีเสาก็ทาเป็นที่เรียบร้อยเก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเหลือแค่หลังคานะครับ แม่ๆท่านใดสนใจอยากจะมาเมตตาช่วยเหลือ
โอเค
เป็นหลังคาสันไทยนะครับผมก็ที่เราปักหมุดไว้ในคลิปนะครับ คอมเมนต์ทักทายได้นะครับ
พร้อมแล้วนะคะ
นี่นะครับที่นี่ก็เป็นโรง
รางวัลใหญ่มาก
ช้างนะครับผม ช้างทั้งหมด3เชือกนะครับผม3เชือกก็ทำ3บล็อก นะครับมีนพเก้ามีคุณแม่คำแสนแล้วก็น้องอันดานะครับ แล้วก็ให้แม่ๆได้รับชมนะครับผม นี่นะครับร้านแสงไทยหลังคาเหล็กนะครับวันนี้มา วัด นะครับโอ้นะครับอัปเดตนะครับผมให้แม่ๆได้รับชมนะครับผมบ้านน้องอันดา ครับตอนนี้ก็ยังขาดคะแนนนะครับผมยังขาดคะแนน ค่าสันไทยนะครับแล้วก็ค่าช่างบางส่วนนะครับเพราะว่าช่างก็เบิกค่าแรงไป
การเดินทางมานะคะเรียนเชิญนะคะ
บางส่วนแล้วนะครับผม ก็เหลืองานสุดท้ายก็เหลืองาน
รับประทานอาหาร
มุงหลังคา
นะคะก็
นะครับเหลืองานสุดท้ายนะครับ
หรือใดๆก็ร่วมเป็นกำลังใจนะคะให้กำลังใจกับบุตรหลานของเราอีกนะคะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณ
นี่นะครับ ปิดตรงนี้เลยเด้อ มันจะมีปิดข้างๆนี้ด้วย
เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทาง
ตัวนั้นใช่ไหม
มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ครับผม
นี่ช่าง มาวัดนะครับ ก็ยังขาดคะแนนเยอะเลยนะครับผมยังขาดค่าสันไทย ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง พวกเราก็ทำการไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์นะครับผม <laughs> ก็บางวันก็หมดนะครับบางวันก็ไม่หมดนะครับผม เราก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยนะครับผม เก็บมาก็
เริ่มเลยค่ะ
หลายเดือนนะครับผมที่เรากลับมาจากพัทยานะครับ เราก็มีความตั้งใจที่อยากจะมาทำบ้านให้กับน้องช้างของเรา นะครับ มีบ้านน้องอันดาก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับผม มีช้างทั้งหมด3เชือกนะครับ เราทำทีเดียวจบเลยนะครับผม นี่นะครับให้แม่ได้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอช่างที่ก็มาทำนะครับผมมาคุยกัน นะครับมาคุยกันกับช่าง เจ้าของร้านหลังคาเหล็กนะครับผมมาคุยกันนะครับ ว่าใช้กี่แผ่นอะไรยังไงนะครับผมค่าใช้จ่าย ราคานะครับผมราคาสันไทย ยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมรับรู้นะครับ นี่นะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม นี่นะครับ บ้านน้องอันดาก็ใหญ่นะครับ ความกว้างก็8x8นะครับความกว้างนะครับ8x8นะครับ ก็เป็นทั้งหมด3บล็อกนะครับผมแล้วก็กันศาสตร์ฝั่งนู้นด้วย นะครับข้างๆนะครับ นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับผม แม่ท่านใดนะผมอยากจะช่วยเมตตาน้องอันดาก็ เราจะปักหมุดไว้นะผมเป็นเบอร์โทร ID ไลน์ นะครับ ท่านใดอยากจะมาช่วยเป็นค่าสันไทยนะผมหรืออยากจะมาอุดหนุนผลไม้ ให้กับน้องน้องก็จะไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์ทุกวันนะครับผมเพื่อหาคะแนนในการสร้างบ้านนะครับผมอันนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็เหลือแค่หลังคา นะครับโครงเหล็กอะไรของน้องอันดาก็เสร็จ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จ ที่เรียบร้อยหมดแล้วรายละเอียดก็เก็บหมดนะครับสีเสาก็ทาแล้วเหลือแต่ หลังคาเท่านั้นนะครับผม นี่ครับเราก็อัปเดตให้แม่ๆได้รับชมนะครับผม ก็เหล็กยังเหลือนะครับผมดูนะครับ ช่างเรามาเหล็กเหลือเราก็จะทำกระท่อม ให้พ่อควานแน่นอนนะครับผมเราก็จะทำกระท่อมเล็กๆอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนี่ครับอยู่ฝั่งนี้นะครับทำกระท่อม นอนเป็นเพื่อนน้องอันดา นะครับเพราะว่าเราอยู่ ท้ายหมู่บ้านนะครับผมท้ายหมู่บ้าน ครับแล้วก็อยู่ติดทางด้วยครับผมอยู่กับติดทางดำ ครับ นะครับผมช่างก็กำลังวัดนะครับผม ยังไงก็เข้ามาเมตตาน้องอันดาได้นะผมเราก็จะปักหมุดไว้นะครับแม่ๆท่านใดสนใจ อยากจะช่วยน้องช้างก็ได้นะครับผม ยังขาดคะแนนค่าสรรไทเดี๋ยวเราก็จะช่างวัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถามว่าต้องใช้กี่แผ่น นะครับต้องใช้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยอัปเดตให้แม่ได้รับชมนะครับผม นี่นะครับนี่ก็ ต่อจากเมื่อกี้นะครับผมก็ให้มารับชมนะครับผมบ้าน ตอนที่น้องยังอยู่นะครับนี่ นะครับบ้านตอนที่น้องอยู่ปัจจุบันนะครับก็จะผุพัง สังกะสีก็อาจจะเปิดนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับแม่ๆครับนี่นะครับให้แม่ได้รับชมนะผมน้องอันดา นี่ก็คุณแม่คำแสนนะครับผมก็โยกเต้นซ้ายขวานะครับดีใจนะครับที่จะได้มีบ้านหลังใหม่ นะครับดีใจนะครับ แต่คนอื่นนะผมก็ขอขอบคุณ แม่ๆใจบุญทุกท่านนะครับผมพ่อๆใจบุญทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเมตตานะครับ มาอุดหนุนผลไม้ให้กับน้องอันดาและครอบครัวนะครับผม ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้เข้ามานะผมเราก็นำคะแนนของทุกท่านนะครับผมเก็บในการสร้างบ้านนะครับ เก็บในการสร้างบ้านให้กับน้องๆนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับก็หลังคาบ้านของน้องก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้น้องอันดานะครับผมน้องอันดาสาวสวยของเรา อันดาจ๋าสวัสดีค่ะก่อนลูกเร็ว สูงบนสูงสวัสดีค่ะก่อนโอ้ดูนะ งงงงง สูงเสียงดังเลยสูงบนสูง สวัสดีค่ะดังหน่อยสวัสดีค่ะดังหน่อยเร็วสูงบนสูงสวัสดีค่ะดังหน่อยเร็ว เสียงดังหน่อยหนูจะได้บ้านแล้วลูกเร็วสวัสดีค่ะดังหน่อยเสียงดังหน่อยเร็ว เสียงไหนไหนเสียงอ่ะ เสียงดังหน่อยลูกยังเคี้ยวอยู่นะครับ สวัสดีค่ะเสียงดังหน่อยลูกเร็ว สวัสดีค่ะดังๆหน่อย เสียงดังหน่อยน่ารักหน่อยเร็ว เสียงดังหน่อยลูก สวัสดีค่ะดังหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะดังหน่อยเร็วเสียงดัง อุ้ยเสียงดังนะครับ นี่นะครับน้องอันดานะครับนี่กับคุณแม่คำแสนนะครับ สาวน้องอันดาของเราหนูชอบไหมลูกหนูจะได้บ้านใหม่แล้ว ดูแววตาของน้องนะครับ นี่ก็หลังคานะครับก็อย่างที่เห็นนะครับแม่ๆครับ ก็ตอนนี้ก็ขาดค่าสารไทยนะครับผมค่าสารไทย นะครับ คือขั้นตอน จะขั้นสุดท้ายแล้ว <laughs> สู้กันมาหลายเดือนนะครับผม นี่ก็คุณแม่คำแสนนี่ครับคุณแม่คำแสนกับน้องอันดานะครับอยู่ด้วยกันนะครับแม่ๆครับส่วนนพเก้าของเรานะผมอีกเชือกหนึ่งนะครับผมก็ อยู่อีกที่หนึ่งนะผมเพราะว่ามีอาการตกมันนะครับ เราไม่สามารถนะนำ มาอยู่กับคุณแม่แล้วก็น้องได้นะครับผมกลัวเป็นอันตรายต่อน้องๆนะครับ เดี๋ยวช่างเขาก็เซลล์เขาจะมาโทรบอกนะครับ ผมว่า ต้องการใช้กี่แผ่นนะครับคะแนนเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านของหลักของพี่นพเก้าอยู่นะครับ ฝั่งนี้กลางคืนก็จะเป็นคุณแม่คำแสนน้องอันดาก็จะอยู่ในโรงช้างนะครับ ผมโรงช้างก็จะผุพัง หน่อยนะครับ ผม ก็ฝากแม่ๆนะครับผมที่คุณพ่อใจบุญทุกท่านนะครับ ผมที่ท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะมา เมตตานะครับ ช่วยเป็นค่าสรรไทยหรือ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ให้กับพวกเรา ก็ เรียนเชิญได้นะครับ ผมเราก็จะปักหมุดไว้นะครับผมใต้คลิปนะครับ ผม ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมนี่นะครับ บ้านของน้องอันดาก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ผม ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็อัปเดตให้แม่ๆได้รับชมนะครับ ผม ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผัก <laughs> แปลงผักของน้องกั้งนะครับ ผม นะครับ นี่ครับ เราก็จะให้แม่ๆได้ รับชมนะครับ ผม อัปเดตบ้านของน้องอันดานะครับ ก่อนอื่นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวเข้าไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมเราก็จะอัปเดตให้แม่ได้รับชม นะครับ ได้รับชม คลิปความน่ารักของน้องอันดานะครับ ช่วงนี้เราก็มีความตั้งใจที่อยากจะสร้างบ้านให้กับน้องนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ผม ก็ฝากมาอุดหนุนผลไม้ให้กับน้องช้างเราได้เลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ